อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะฮ์ ขอต้อนรับผู้ติดตาม Meem อิสลามสำหรับเยาวชนกับการเรียนรู้เรื่องราวของหลักการปฏิบัติในอิสลามนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องราวของการฝังและ เรามาอยู่ในซีรีส์อันกิตาบุญญะนาอิซการจัดการญะนาซะห์หรือว่าการจัดการผู้ที่ ถึงอาญันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราก็เรียนรู้ไปหลาย EP แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นป่วยเราทำอย่างไรมาการละหมาด ตอนนี้มาสู่ขั้นตอนของการฝัง นะครับ การฝังในอิสลามเนี่ยบรรดานักวิชาการนะมีมติว่าการฝังเนี่ยถือว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์ บรรดาอุลามะส่วนใหญ่มีทัศนะว่า นะทีเนี้ย บรรดาการฝังในตอนกลางคืนกับตอนกลางวันเนี่ยมีค่าเท่ากัน เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ฝังชายที่เคยซิกิรเสียงดังในตอนกลางคืนแล้วก็ท่านอาลีได้ฝังท่านหญิงฟาติมะห์ในตอนกลางวันนะ และท่านอบูบักรท่านอุมัร ท่านอุสมานท่านหญิงไอชะห์และท่านอิบนุมัสอูดก็ถูกฝังในช่วงเวลากลางคืนเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นการช่วงฝังกลางวันหรือว่าฝังกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะทำได้ทั้งหมด แล้วแต่ความสะดวก นั่นเอง นะ นะครับ ทีนี้เวลาช่วงเวลาหนึ่งที่ห้ามฝัง ช่วงเวลาที่ห้ามฝังเนี่ยมีเวลาไหนบ้างหนึ่งคือเวลาดวงอาทิตย์กำลังขึ้น จนกระทั่งขึ้นพ้นขอบฟ้านั่นก็คือหลังจากละหมาดซุบฮี เป็นช่วงเวลาที่ไม่อนุญาตที่จะให้ทำการฝังมัยยิต ช่วงเวลาที่สองนั่นก็คือช่วงเวลาที่ดวงตะวัน ดวงอาทิตย์เนี่ยตรงกับศีรษะจนกว่ามันจะคล้อยไป ช่วงเวลาที่สามนั่นก็คือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังตกจนกระทั่งลับขอบฟ้าสามช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ห้าม ฝังมัยยิตแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ห้ามทำการละหมาดด้วย ทีนี้การขุดหลุมอย่างไรนะการขุดหลุมนั่นก็คือให้ทำการขุดหลุมลึกๆนะซึ่งตอนนี้แน่นอนว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะถ้าเราไปยังมัสยิดไปยังบอกเนี่ยมีญะนาซะห์นะให้ทำการขุดหลุมเขาก็จะรู้แหละว่าขุดหลุมอย่างไรแต่ทีนี้เดี๋ยวบอกกับพี่น้องไว้ก่อน เผื่อบางคนจะได้รู้คร่าวๆไงคือการขุดหลุมเนี่ยขุดหลุมให้ลึกพอที่ว่าสัตว์เนี่ยจะไม่ไปคุ้ยออกมาได้ นะและการขุดหลุมเนี่ยก็จะมี หลายอย่างนะหนึ่งก็คือบ้านเราในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นขุดหลุมนะแล้วก็ลงไปเลย ขุดหลุมแนวตรงลงไปเลยแล้วก็เอาโลงใส่ลงไปแล้วก็ทำการกลบฝัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นลูกหลุม นะ ลูกหลุมก็คือการขุดลงไปแล้วก็เซาะด้านข้างเซาะด้านข้างด้านที่เป็นทิศกิบลัตเนี่ย เซาะด้านข้างเข้าไป แล้วเวลาฝังก็คือเอาไม้ยัดลงไปแล้วก็ เอาไม้ยัดเข้าไว้ด้านข้างนะครับ ก็เป็นแล้วก็เอาไม้กระดานปิดแล้วก็ทำการฝัง แบบที่3นั่นก็คือขุดหลุมให้กว้างหน่อยแต่อาจจะไม่ต้องลึกเหมือน2อย่างแรกนะแล้วก็เซาะร่องตรงกลางที่พอดีกับร่างของมัยยิตเนี่ยลงไป นะแล้วก็ทำการปิด แล้วก็ทำการฝัง ทีนี้การฝังนั้นก็คือการให้จับนอนตะแคงนะ อาจจะไปถึงแล้วก็เปิดโลงหรือบางที่อาจจะไม่ใช่โลงก็จับนอนตะแคงตะแคงด้านขวาแล้วก็ให้ด้านหน้าของมัยยิตเนี่ยหันหน้าไปทางทิศกิบลัต นั่นคือขั้นตอนในการฝัง นะครับ ทีนี้มันจะมีบางส่วนถ้าหากว่าฝัง หลายมัยยิตล่ะพร้อมกัน ทำอย่างไร เสียชีวิตพร้อมกันเลยเวลาฝังอย่างไรนะ ก็คือมันมีครั้งหนึ่งเนี่ยท่านนบี มันมีหะดีษรายงานจากท่านฮิชามบินอามิรว่าในสงครามอูฮุดนั้นเนี่ยพวกเราได้ร้องเรียนกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลลอฮ์ การขุดหลุมให้แต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับพวกเรามากครับ ก็คือเวลามีคนเสียชีวิตหลายคนจะขุด10 คนเนี่ยจะขุด10 หลุมมันยากลำบากนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า อิฮฟารูจงขุดให้ลึกนะ วะอามะกูวะอะซินูวะดฟะนุนอิสนัยนิวะศลาซะติฟีกับริวาฮิด จงขุดให้ลึกให้ดีแล้วก็จงฝัง2หรือว่า3หลุมศพในหลุมเดียวกัน พวกเขาก็ถามอีกว่ายารอซูลุลลอฮ์พวกเราจะฝังใครก่อนดีท่านนบีก็ตอบว่าฝังผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานมากที่สุดก่อนไว้ลำดับแรกก็คืออยู่ล่างสุด และพ่อของข้าพเจ้าเป็นศพที่3ในหลุมเดียวกัน นะ ดังนั้น วิธีการ แต่ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยก็จะขุดหลุมฝังเดียวนะครับแล้วก็1หลุมก็คือ1มัยยิตนะเพราะว่าตายเสียชีวิตไม่ได้พร้อมกัน แต่ถ้าหากว่ามันเกิดในกรณีที่ เสียชีวิตพร้อมกันนะแล้วก็สามารถที่จะขุดหลุมเดียวได้แล้วก็ฝังมัยยิตสองมัยยิตหรือว่า3มัยยิตพร้อมๆกันในหลุมเดียวสามารถทำได้ นะ ต่อมา ลักษณะการเอามัยยิตเข้าไปอยู่ในหลุมตามสุนนะในการเอามัยยิตเข้าไปอยู่ในหลุมเนี่ยให้เอา เข้านะครับ ก็คือหันตะแคงด้านข้างศพแล้วก็หันหน้าไปทางทิศกิบลัตส่วนวิธีการเนี่ยบรรดาอุลามะก็อาจจะแนะนำบางคนเอา ปลายเท้าเข้านะครับแต่ทีเนี้ยก็คือแล้วแต่สะดวกเลยสำหรับผู้ที่ทำการฝังมัยยิตนะครับ แล้วก็สุนนะในขณะที่เอามัยยิตลงหลุมเนี่ยนะก็มีสุนนะให้กล่าว ว่าอะไรนะ บิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิ หรือบิสมิลลาฮิวะอะลาซุนนะติรอซูลิลลาฮิ และอุลามะบางท่านก็กล่าวว่าให้มีการแก้มัด เชือกที่มัดเนี่ยแก้มัดด้วยนะหรือถ้าจะไม่แก้มัดก็ได้ไม่มีปัญหา หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวุดอัตติรมีซีและอิบนุมาญะห์ นะ แต่ว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษเมากูฟก็คือไปถึงแค่ซอฮาบะห์ไม่ถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็คือให้กล่าวว่าอะไรบิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบิสมิลลาฮิวะอะลาซุนนะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในขณะที่เอา โกยดิน เข้าไปในหลุม นะหรือในขณะที่กำลังวางลงหลุม นะครับ ไม่ได้อ่านซูเราะห์ไลลาตุลกอดร์ไม่ได้อ่านอะไรอย่างอื่นนะครับที่มีตัวบทหะดีษได้กล่าวเอาไว้ แล้วก็สิ่งที่ ไม่ควรทำแล้วก็ห้ามทำ บางคนอาจจะ เวลา เอาสมบัติ ของมัยยิตเนี่ยใส่ลงไปในหลุมด้วย มีอันเนี้ยไม่อนุญาต ต่อมา บรรดานักฟุกอฮะนักวิชาการทางด้านฟิกส่วนใหญ่ถือว่ามักรุห์ในการที่จะวางผ้า หรือว่าหมอนหรือว่าอะไรทำนองเดียวกันเนี่ยไว้ ในให้กับมัยยิตในหลุม นะครับ ท่านอิบนุฮัซมินเห็นว่า นะครับ พวกเขากล่าววิจารณ์ว่าอัลลอฮ์เนี่ยปล่อยให้การกระทำแบบนี้เกิดขึ้นณที่หลุมอันบริสุทธิ์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่ได้ห้ามนะ และพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นโดยการกระทำของกลุ่มชนที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอมาที อ๋อ ดังนั้นบรรดาอุลามะเนี่ยกล่าวว่า เวลาทำหมอนเห็นไหมเวลาที่เราไป ส่งมัยยิตที่หลุมศพ ส่งมัยยิตในหลุมเนี่ยเมื่อเขาเปิดโลงแล้วก็เตรียมที่จะ ใส่ วางเนี่ยเขาก็จะทำปั้นดินทำเป็นหมอน ปั้นดิน การปั้นดินทำเป็นหมอนเนี่ยได้แต่การจะวางสิ่งอื่นต่างๆไว้ในหลุมเนี่ยบรรดาอุลามะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตและก็ไม่สมควรในการที่จะกระทำ สุนนะห์ให้กอบดิน3กอบใส่ในหลุมนะ สุนนะเนี่ยให้ผู้ที่มาร่วมในพิธีฝังศพ กอบดิน3กอบด้วยกับมือของเขาเนี่ยใส่หลุมทางด้านศีรษะของศพ ถ้าสามารถทำได้แต่ถ้าเข้าไม่ได้นะก็เข้าด้านข้างถ้าเข้าไปไม่ถึง เพราะบางทีเข้าไปใกล้ๆเนี่ยอาจจะเกะกะคนที่เขากำลังขุดนะเราก็อยู่ไกลๆแล้วก็โยนได้ กอบดินเนี่ยกอบที่หนึ่งโยนเข้าไปกับบิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอบที่สองโยนเข้าไปบิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอบที่สามโยนเข้าไปบิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ หรือจะกล่าวดุอาอื่นจากนี้ก็ได้ ท่านอิหม่ามอะมัด หรือจะไม่อ่านอะไรเลยก็ได้ นะครับ ต่อมาเมื่อฝังเสร็จ สุนนะห์ให้ดุอาขอดุอาให้กับ ญะนาซะห์หลังจากพิธีฝัง ดุอา นะครับดุอาหลังจากฝังเสร็จสิ้นแล้ว นะครับขณะเสร็จสิ้นจากการฝังเนี่ยสุนนะห์ก็ทำการให้กล่าว ขออภัยโทษ และขอดุอาตัสบีตให้กับญะนาซะห์นั้นเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยเขากำลังถูกสอบถาม นะครับ โดยรายงานนะครับมีรายงานจากท่านอุสมานนะครับ และท่าน กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเมื่อท่านเสร็จจากการฝังท่านจะยืนที่หลุมและท่านก็กล่าวว่าอิส ตัฆฟิรูลิอะคีกุม วะซะลูละฮุสตัสบีตฟะอินนะฮุลอานะยุสอัล พวกเจ้าจงขออภัยโทษให้แก่พี่น้องของพวกเจ้า และขอให้เขาเนี่ยมั่นคง ขอให้ความมั่นคงจงมีแด่เขา เพราะขณะนี้เขากำลังถูกสอบสวนอยู่ หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอบูดาวุดและท่านอัลฮากิม ซึ่งตัวบทหะดีษเนี่ยมันก็จะนบีสั่งใช้ให้ขออภัยโทษและก็ขอให้เขาเนี่ยมีความมั่นคงในการตอบคำถามมาลาอิกะห์ที่ กำลังถูกสอบสวนอยู่ นะครับ ส่วนตัวบทของดุอา นะก็คือไม่มีสายรายงานที่บันทึกเอาไว้นะดังนั้นบรรดาอุลามะก็เลยให้เราอ่านดุอาอะไรก็ได้หรือจะอ่านอันนี้ก็ได้ อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมะซับบิตฮุเป็นดุอาตัสบีฮ์ อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมะซับบิตฮุโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่เขาและได้โปรด ให้เขาเนี่ยได้มีความมั่นคงด้วยเถิดนะ ต่อมาซุนนะห์ในการก่อหลุม ตามซุนนะห์เนี่ยให้หลุมสูงขึ้นจากพื้นดินนะก็คือประมาณ1คืบไม่เกิน1คืบเพียงให้รู้ว่ามันเป็นหลุม ฝังศพแค่นั้น และ อุลามะส่วนใหญ่ถือว่าไม่อนุญาตที่จะให้ยกสูงขึ้นกว่านั้นนะ เพราะมีรายงานมาจากฮารุนว่าท่านสุมามะห์บินสุไฟได้เล่ากับเขาว่าพวกเราเคยอยู่ร่วมกับฟูดอละห์อิบนุอุบัยนะ แล้วมีสหายคนหนึ่งของเราเนี่ยเสียชีวิตที่ฟูดอละห์ได้ใช้ขุดหลุมฝังเขาและเขาก็ได้กบหลุมเสมอกับพื้น นะ แล้วท่านก็ได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ใช้ให้กบหลุมให้เสมอกับพื้นดิน นะเพราะฉะนั้น ที่ดีที่สุดแล้วก็คือให้ กบหลุมให้เสมอกับพื้นดินหรือยกสูงมาไม่เกิน1คืบ นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเราไปฝัง ญาติพี่น้องของเราเรา น่าจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับก็ คือถ้าไม่งั้นเขาอาจจะต้องนำดินไปทิ้งอีก นะก็คือต้องแบกไปทิ้งที่อื่นแต่ถ้าดีที่สุดแล้วถ้าใครเป็นคนขุดหลุมนะ และใครไปทำหน้าที่ในการขุดหลุมและก็ทำการฝังมัยยิตนะที่ดีที่สุดอัฟดอนที่สุดแล้วก็คือ เสมอหรือยกมาไม่เกิน1คืบส่วนที่เหลือก็คือ เอาไปไว้ที่อื่นดินที่เหลือก็คือเอาไปไว้ที่อื่นนะ สิ่งที่ไม่อนุญาตในการที่จะทำกับหลุมฝังศพนั่นก็คือ ไม่อนุญาตที่จะให้ ก่อสร้าง หรือว่าโบกปูน นะ โบกปูนขึ้นมาทำเป็นถาวรเลยนะ ไม่อนุญาตหนึ่งไม่คือ อันดับแรกก่อนเลยไม่อนุญาตให้เอาผ้าคลุมหลุมศพ เพราะว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วก็จำหน่ายทรัพย์ไปผิดวัตถุประสงค์ทางศาสนาอีกทั้งยังทำให้สามัญชนผิด หลงผิด รายงานจากท่านหญิงไอชาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกไปในหมู่นักรบ และฉันได้เอาเสื่อกำมะหยี่มาไว้ที่บานประตู เมื่อท่านกลับมาเห็นเสื่อนั้นท่านก็ได้กระชากมันจนฉีกแล้วท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงอัลลอฮ์นั้นมีทรงใช้ให้พวกเราเอาผ้าไปนุ่งดิน นุ่งหินนุ่งดินหรอกบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเรื่องราวในการฝังมัยยิตอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องราวต่อไปเกี่ยวกับ ที่ยังคงเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่อยู่ในกุโบร์นี้นะครับวันนี้ก็ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์